นาวาธิดานาวาเนาะกำลังจะนำเรือ ลงสู่สนามมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ยมาเมื่อคืนบอก
มาเมื่อวานนี้ครับ
เมื่อวานเลยเหรอ
ครับผม
นอนนอนไหนครับผม
นอนที่วัดครับ
อ๋อนอนที่วัดเหรอ
ใช่ครับ
อยู่อำเภออะไรครับกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ครับ
เออวันนั้นผมก็ไปเอ่อกำมะลาไสย
อยู่กรมราไสยเหรอครับ
เหรอครับปรับว่าผมเนี่ยอยู่นี่แต่ว่าเออไปไปดูงานที่นั่นเหมือนกัน
ครับ ไปดูแข่งเรืออยู่นู่น
อันนี้มาแต่เมื่อวาน
มาจากเมื่อวานนี่ครับ
อ๋อแล้วเสร็จจากนี้ไปที่ไหนต่อครับผม
บ้านท่ากลางครับ
บ้านบ้านท่ากลางอำเภอเออที่ขอนยางน่ะเหรอ
ไม่ครับที่ที่ซีเนี่ยครับที่
โอ้ ที่
ร้อยเอ็ดเนี่ยครับ
ร้อยเอ็ดนะเนาะ
ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่นี่จะเตรียมตัวที่จะเอาเรือลงนะครับเนาะ
ใช่ครับ
ครับครับป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดู ช่วงจังหวะนำลงเนาะครับเนาะวงได้ไปไหมปีนี้ครับเอ่อไปไปแข่งที่เขาวงเออ
ไม่ไม่ได้ไปครับวันที่สิบห้าเนี่ยครับ
อ๋อสิบห้า
ไม่ไม่ได้ไปครับ
มันชนกันเนาะ
ไม่ครับ พอดีพระอาจารย์ติดงาน
อ๋อครับครับกุดจงอางก็สิบสี่เหมือนกันนะครับ กำลังจะนำลงท่านผู้ชม อ้าวสวัสดีครับแล้วเรือไหนเรือครับ
ธรรมเนียมครับ
นั่นนาทีอยู่ไหนครับผม
ฝั่งนู้นครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะตามไปโอ้ดีใจเจอกันอีกแล้ว
เพจอะไรเพจ
ก็เพจเป็นช่อง YouTube ครับผมกำลังที่จะ นำเรือ นำเรือไปลงสู่สนามเนาะครับเนาะ
รับทราบด้วยนะครับ
กล้องล็อก ไปได้ตอนนี้กำลัง นำเรือไปลงสู่สนามท่านผู้ชมที่ดานาวาเนอะฝากช่วยเชียร์ให้กำลังใจเดินทางมาจากกาฬสินธุ์นั่นเองท่านผู้ชม อ๋อเหรอครับบ้านอะไรครับบ้านปากน้ำเหรอ
ปากน้ำครับ
โอเค
เรือจะไปจับ
ครับผมกำมะลาไสย
สำหรับพ่อค้าแม่ขายก็ จะลงตรงไหนก็ถามคณะกรรมการดู
สุดยอดแล้วท่านผู้ชมให้กำลังใจนะครับทีม ฝีพายเรือนะครับที่ดานาวาเดินทางมาไกลแสนไกลตั้งแต่เมื่อวานนะครับเนาะ <laughs> สุดยอดเลย เดี๋ยวไปพี่ที่นาวาก่อนเด้อ
ไม่ไม่ไม่รู้
ดีใจมากเลยได้ คุณเคยรู้จักพี่ๆนะแล้วผมเคยไปเที่ยวลงทางโน้นนะผู้ชมเดี๋ยวผมถ่ายภาพก่อน ภาพสวยงามมากเลย
สามลำ
อืมแปลงแล้วก็อะไรมั่งครับ
มันปลาครับ
มั่นป่าโอ้แล้วก็
ครับเทพมันปลาอินแปลงแล้วก็ไอ้เนี่ย
ธิดานาวาชื่อไพเราะมากเลย ครับ วันอ๋อไม่ได้ไปเนาะโอเคมาตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังเอ่อพี่เอ่อทีมงานกำลังนำเรือลง ให้เรียบร้อยท่านผู้ชม
เดี๋ยวมันค่าใจเย็น
ตอนนี้กำลังปลดล็อกออกมาท่านผู้ชม
หานะเคาะเดี๋ยวเคาะได้เลย
เป็นเรือธิดานาวาเนอะให้กำลังใจ ทีมงานด้วยท่านผู้ชม จังหวัด อำเภอกำมะลาไสย โอเคตอนนี้กำลัง ดึงลากลากใช้คำว่าลากเนาะพ่อเนาะ <laughs> ใช้คำว่าลาก โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวใช่วิทย์วะเนี่ย
ว่าพ่อขับรถเข้ามา
รถมาอยู่ครับ เจ้าของรถไปเอาเลยครับ
ได้ไหมครับ ระวังนะครับเบาๆเด้อ
ไปแจ้งไหนบ้าง
โอเคเรียบร้อยสุดยอดเก่งมากเลยโห
อุ้ยตาเสมียนโอ้ตาเสมียนสวัสดีครับมาโอ้โหมาทำยูทูบ
<laughs> สวัสดีครับ มาแต่เช้าเลย
บอกคุณพี่
ใช่มาแต่เช้าเลยทีมงาน <laughs> พายเรือลำไหนฮะเนี่ย
อ๋อ
นครเทวีเหรอ
ไม่ไม่ไม่ครับหงเหินฟ้าครับ
อ๋อหงฟ้าเหินหงเหินฟ้าเหรอ
ครับครับหงเหินฟ้าครับ
ไงก็เป็นกำลังใจเด้อเดี๋ยววันนี้เชียร์ด้วยกันให้โชคดีนะครับเนาะหงเหินฟ้าท่านผู้ชมขอบคุณมากมายครับ
ครับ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  ครับผม
โอเคสุดยอดเลยโหเรือ ตอนนี้เดินทางมาถึงบริเวณที่จะนำลงแล้วพี่น้อง นครเทวีนครเทวีเนาะสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนครเทวีโอเคมาเลยครับ สุดยอดเลย กำลังลากมาแล้วท่านผู้ชม <laughs> ครับตอนนี้ กำลังมาถึงบริเวณจุดลงแล้วท่านผู้ชมให้กำลังใจเด้อที่ดานาวานะครับ อืมสุดยอดเลย คอนเทวีก็มา ส่วนนี่คือเนี่ยนครเทวี นครเทวีก็กำลัง โอเค นำลงแล้ว
ดึงไว้ดึงไว้
เป็นทีม นครเทวีท่านผู้ชม
โอ้สบาย ดีครับ
สวัสดีครับเป็น นครเทวีเนอะให้กำลังใจช่วยเชียร์ด้วยนะครับเป็น เรือนครเทวีสุดยอดเลยเมื่อวานก่อนก็ไปเจอกันที่สนาม เสลภูมิสุดยอดเลย หลวงพ่อทักมาถามบอกว่าลำไหนบ้างได้เข้าอยู่เขาไม่รู้อยู่ทางฝั่งนู้น โอเคตอนนี้ทีมงานของ นครเทวีท่านผู้ชมสุดยอดเลยกำลังนำ เห็นไหมเข้าแล้วถึงสนามแล้ว เบาๆ เบาเบาเบา
เบาอย่ายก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 
เบาเบา แล้ว มีคนเทวีท่านผู้ชม
เบียกลงมาเบียกเบียกเบียกลงมาดิ ไปไป
เบาเบา มันหนัก
เป๋าเป๋าเป๋า
<laughs> สุดลุ้นท่านผู้ชม โอเค ลงไปแล้วนี่คือบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ท่านผู้ชมพี่น้องทีม ฝีพายกำลังนำเรือ นครเทวี ลงสู่สนามแล้ว
ครับผม ไอโฟนสิบหกครับ ไอโฟนสิบหกครับ
นี่คือบรรยากาศ นี่อะไรอ่ะหงฟ้ามหาราช อันนี้หงฟ้ามหาราช อันนี้หงฟ้ามหาราชท่านผู้ชมเจอกันอีกแล้ววันนั้นเจอกันที่ สนามวัดพระกาศย่านะครับ ดูสิสุดยอดเลย สวัสดีครับเยี่ยม ตอนนี้ หงฟ้ามหาราชนะครับกำลังนำเรือลงสู่สนาม อ่านะครับ พี่ๆนครเทวีมาช่วย ด้วยนะครับนี่แหละคือวัฒนธรรมแห่งสายน้ำ ร่วมด้วยช่วยกันรักกันสามัคคีกันอย่างมากทีเดียวนะครับ จะช่วยกันยกลง หอบเลยเมื่อกี้ <laughs> แล้วก็ พี่ธิดานาวาก็มาร่วมด้วยช่วยอีกแรงหนึ่งด้วย ลงมาแล้ว โอเคต้องหลบหน่อย <laughs> เดินหน้าก่อน ราดนะครับ สนุกขึ้นเคงมากมาย พี่พี่พี่ทีมงานเอ่อนครเทวีก็มาร่วมด้วยช่วย ยกด้วยท่านผู้ชม
เอาหัวลงเอาหัวลง
ร่วมด้วยช่วยกันรักกันมากมาย ลงแล้วครับ อ่าหงฟ้ามหาราชเดินทางมาจากจังหวัดจังหวัดศรีสะเกษท่านผู้ชม
หัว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 
ระวังครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งระวังหัวนะครับ
เฝ้าทีมเฝ้าทีมชนยกไว้ ยกยกยก
โอเคตอนนี้ ทีมงานเทพเออหงฟ้ามหาราชนะกำลัง ขอบคุณครับพี่น้องชาวเรือร่วมด้วยช่วยกันอย่างมากมายเหลือเกินน่ารักที่สุดเลย ถ่ายรูปก่อน เยี่ยม เดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะเนี่ยโหสุดยอดเลย โอเคตอนนี้พี่น้องก็ แยกย้ายไป จัดเตรียมต่างๆเพื่อที่จะ เข้าไปที่ ลงสนามแข่งขันในเวลาต่อไปท่านผู้ชม เจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้านี่ไง <laughs> ก็จะมาถึงสนาม หลายๆลำ สวัสดีครับ มาถ่ายรูปหน่อย โอเคมาลูกมา เจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้านะครับ สวัสดีครับเจอกันเอง <laughs> มามาช่วยยกลงถึงเหรอ มาแต่หกโมงเช้า <laughs> มันอยู่ใกล้บ้านนะไม่ได้ไกล อุ้ยอำเภอสุวรรณภูมิกับธวัชบุรีก็ไกลมากเนาะ โอเคไงก็วันนี้รุ่นเต็มที่เนาะ ครับพ่อสวัสดีครับ <laughs> เจอกันอีกแล้ว เจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้าท่านผู้ชมตอนนี้พี่น้องกำลังพ่อสวัสดีครับ <laughs> เจอกันอีกแล้วสวัสดีนะครับ ดีใจมากเลยได้มาเจอเจอกัน สนามแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมนะครับ
แม่เป็นสบายดีบ่หรอ ผมบ่ค่อยได้ยินกับเพิ่น
ร่องเนาะ <laughs> โอเคตอนนี้กำลัง พี่ทีมงานกำลังนำเจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้าลง สู่สายน้ำสนามแข่งนะท่านผู้ชม การประกอบ
ติดไฟแดงไฟรูปไปเหี่ยว ขึ้นในวะเนาะ นั่นมือเนาะ อย่าปล่อยได้ปะครับ
วะ
เอาไว้เหี่ยวท่านี่ ผมจะคว้าจะจ่ายวะนี่
ไว้อีกไว้อีก
กำลังประกอบหัวเรือ ให้เรียบร้อย เดี๋ยวจะลังเอาเรือลง ออกมากี่โมง เมื่อเช้าอ่ะ ตีห้าครึ่งเหรอ โอ้ ก็ไกลเหมือนกันเนาะ โอ้ตีห้าครึ่งพี่คนนะ วันชนะน่ะ ไม่ได้มาบอก อ๋อติดงานเหรอ อ๋อ นั่นน่ะสิเนาะตอนนี้เจ้าแม่ธรรมแปดเก้ากำลังเตรียมนะครับ
มาล้อมล้อมแหลมมาก